ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ บางบัวทองไทรน้อย เรามาพบกันสัปดาห์ละหนึ่งคลิปนะครับ อ่า เหมือนเช่นเคย เป็นคลิปแนะนำสินค้าบ้างนะครับ หรือการทดลองสินค้าต่างๆให้ดูนะครับ ที่เกี่ยวกับอะไหล่รถยนต์ หรือแนะนำวิธีการซื้อ อะไรแบบนี้นะครับ หรือว่าตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะไรแบบนี้นะฮะ มาเจอกันทุกๆสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ละหนึ่งคลิป ทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ อย่างทางร้านผมเนี่ย ก็จะจำหน่ายผลิตภัณฑ์ที่เป็นของ เอส ที พี อยู่แล้วนะครับ อย่างที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ของ เอส ที พี แต่เดี๋ยวจะมาบอกให้นะครับว่าผลิตภัณฑ์ของ เอส ที พี ที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมันคืออะไร มันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ แล้วก็คุณสมบัติของทั้งสองตัวนี้ คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะแนะนำช่องทางในการติดต่อนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการจะ อสอบถามราคาอะไหล่นะครับ หรือว่าจะมาดูอะไหล่ร้านเรานะครับ เป็นร้านจำหน่ายอะไหล่รถยนต์นะครับ เป็นอะไหล่รถญี่ปุ่นนะครับ อยู่ในช่วงของจากถนนกาญจนา นะครับ มุ่งหน้าอำเภอไทรน้อย หรือนึกไม่ออกคือใครที่จะไปอำเภอไทรน้อยนะครับ อยู่ในจังหวัดนนทบุรีนะครับอำเภอไทรน้อย จากถนนกาญจนามุ่งหน้าไปอำเภอไทรน้อย เข้ามา จากถนนกาญจนาเนี่ยเลี้ยวซ้ายเข้ามาสามกิโลร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก่อนที่จะถึงตึกการไฟฟ้าบางบัวทอง ร้านอยู่ปากซอยแสงทองหนึ่งนะครับท่านใดที่จะโทรมาสอบถามก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เมมเบอร์ได้เลยครับ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง ไลน์ มันก็จะขึ้นนะครับ แล้วก็ทักเข้ามาสอบถามกันได้ ท่านใดที่จะสอบถามหรือเข้าไปติดตามในเพจนะครับ ก็เพจร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับ พิมพ์ใน Facebook ได้เลยชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ หรือท่านใดที่จะ ซื้อสินค้าในช่องทางออนไลน์นะครับ ก็มีทั้ง ใน TikTok นะครับ แล้วก็มีช่องทางใน Shopee หรือจะทักมาสอบถามแล้วก็ซื้อสินค้าทางไลน์ก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดต้องการโอนเงิน แล้วก็ให้เราจัดส่งของให้นะครับ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าทางร้านเราไม่มีเก็บปลายทางนะครับ ไม่มีเก็บปลายทางทุกๆกรณีนะ ถ้าท่านใดที่ไม่มั่นใจว่าเราจะส่งจริงหรือไม่ส่งจริงอะไรก็ ลองเข้าไปดูในเพจของร้านได้ครับ ว่าเรามีการส่งสินค้า เรามีการรีวิวสินค้าให้ลูกค้าจริงๆนะครับ แต่ว่าเราจะไม่โพสต์ตัวสลิปนะครับ หรือใบใบส่งของนะครับ ของลูกค้าเนี่ยลงหน้าเพจเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเราจะส่งปุ๊บเราจะส่งอ่าเป็นส่วนตัวให้กับลูกค้าไป เพราะป้องกันการที่ว่า อ่ามิจฉาชีพเห็นก็จะเอาไปแจ้งยกเลิกแล้วก็เอาสินค้าไปได้นะครับ อ่าเรามาเข้าเรื่องอันนี้กันดีกว่า อันนี้นะครับเป็นหัวเชื้อของ เอส ที พี ทางร้านก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ เอส ที พี หลายๆตัว เช่นน้ำอ่าหัวเชื้อน้ำมันเครื่องตัวสองตัวนี้ หัวเชื้อน้ำมันเกียร์ หัวเชื้อน้ำมัน power หัวเชื้อน้ำมันดีเซล น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ทั้งดีเซล ทั้งเบนซิน พวกนี้นะครับ เราก็จำหน่ายแล้วก็ตัวหัวเชื้อ flushing oil นะครับ นี่ แล้วก็อันนี้วันนี้นะฮะจะมาแนะนำตัว หัวเชื้อน้ำมันเครื่องของ เอส ที พี นะครับ เป็นยี่ห้อ เอส ที พี ยี่ห้อนี้เป็นแบรนด์จากอเมริกานะครับ นำเข้าโดยบริษัท Automotive Asiatic ประเทศไทยจำกัดนะครับ นี่ฮะ ตามด้านหลังนี่เลย นี่ฮะ เรานำเข้าถูกต้องนะครับ เพราะมีฉลากภาษาไทยแปะอยู่นะครับ คือผมไม่ได้นำเข้าเอง <laughs> ผมรับมาจากบริษัทนี้ แต่ว่าไม่ใช่ของที่ว่าแอบนำเข้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ นี่ฮะ ผลิตภัณฑ์อันดับหนึ่งใน ยู เอส เอ ก็จะแปะมาแบบนี้เลย อันนี้เป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง อ่ะเราพูดถึงตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเห็นทั่วๆไปนะครับ ตามร้านอะไหล่ทั่วๆไป หรือตามร้านจำหน่าย อ่า ร้านที่ว่าลูกค้าไปซื้ออะไหล่ต่างๆ ก็จะมีตัวนี้จำหน่าย ก็คือเป็นหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง หรือตรงนี้จะเขียนมาเลยว่า Oil Treatment นะครับ คือตัวนี้คุณสมบัติเลยตามที่เขาเขียนมานะ ลดการกินน้ำมันเครื่องนะครับสำหรับรถที่เครื่องหลวมๆใช้งานมานานๆ คือมันจะไปทำให้เป็นฟิล์มหนาขึ้นนะครับ ฟิล์มน้ำมันหนาขึ้น ให้น้ำมันเนี่ยเพิ่มความหนืดของน้ำมัน ให้น้ำมันระเหยกลายเป็นไอได้น้อยน้อยลงนะครับ แล้วก็ การรั่วซึมนะครับน้อยลงนะครับ แล้วก็เพิ่มความหนืดของน้ำมันอ่ะอย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ป้องกันแล้วก็ลดการสึกหรอของน้ำมันเครื่อง และช่วยทำความสะอาดชะล้างสิ่งสกปรกลดการสึกหรอนะครับ แล้วก็ช่วยไม่ให้น้ำมันเครื่องเนี่ยเจือจางนะครับ คือเอาง่ายๆโดยรวมถ้าเอาเอาพูดกันตามที่เราเข้าใจง่ายๆหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง มันเข้าไปช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของน้ำมันเครื่อง นะครับให้ดียิ่งขึ้น นึกถึงตอนเช้าอ่าเราขับรถมาจอดตั้งแต่เย็นเราจอดรถไว้หนึ่งคืนน้ำมันเครื่องเนี่ยน้ำจะไหลจากที่สูงลงที่ต่ำอยู่แล้วน้ำมันเครื่องก็จะไหลลงก้นอ่างหมด น้ำมันเครื่องที่อยู่ในตามหลอดวาล์วตามท่อส่งน้ำมันต่างๆก็จะไหลลงมากองอยู่ที่ก้นอ่างทั้งหมดเช้ามาเราสตาร์ทเครื่องพอเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ย น้ำมันมันยังไม่ได้ถูกปั๊มขึ้นไปด้านบนนะครับขึ้นไปด้านบนฝาวาล์วนะครับไปเลี้ยงพวกชุดวาล์วต่างๆนะครับน้ำมันมันยังไม่ได้ถูกปั๊มขึ้นไปฉีดบนนั้นแต่ชิ้นส่วนด้านบนนั้นมันขยับแล้วเพราะว่าเราสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์หนึ่งเครื่องเนี่ยมันขยับไปพร้อมกันทั้งหมดอยู่แล้วทีนี้น้ำมันมันยังไม่ได้ขึ้นไปเลยเพราะปั๊มน้ำมันเครื่องก็เพิ่งเริ่มหมุนเหมือนกันยังไม่ได้อัดน้ำมันแล้วก็ฉีดลงไปตามไปหล่อลื่นตามส่วนที่มันเสียดสีต่างๆนะครับตรงนั้นน่ะอาจจะทำให้ชิ้นส่วนของเราเนี่ย สึกหรอได้เร็วขึ้นเครื่องยนต์เนี่ยมีความเสียหายมีการสึกหรอในช่วงตอนเช้าๆเนี่ยมากขึ้นเพราะน้ำมันมันยังไม่ได้ไหลขึ้นไปเลยก็คือเหลือแต่เหล็กกับเหล็ก แต่ทีนี้ถ้าเกิดเราใส่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยถ้าใครที่เคยใช้หัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็แล้วแต่สังเกตง่ายๆลองเอามือไปจับดูครับมันจะเหนียวติดมือล้างไม่ค่อยออกมันจะหนืดๆเหนียวๆแล้วมันก็จะลื่นมาก แล้วเวลาล้างมันจะล้างไม่ค่อยออกนะครับตัวนี้คุณสมบัติของมันคือ มันจะไปจับกับผิวโลหะผิวเหล็กผิวตามชิ้นส่วนต่างๆได้ดีนะครับไม่ไหลลงไปก้นอ่างนะครับเพราะมันโมเลกุลมันเล็กนะครับมันสามารถไปเกาะตามชิ้นส่วนต่างๆได้ดีกว่าน้ำมันเครื่องทั่วๆไปนะครับ และทีนี้เวลาเราสตาร์ทตอนเช้าเนี่ย น้ำมันมันก็จะขึ้นน้ำมันยังไม่ขึ้นมาแต่ชิ้นส่วนต่างๆมันถูกปกป้องด้วยหัวเชื้อน้ำมันเครื่องนะครับก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนต่างๆภายในเครื่องยนต์ได้นะครับ นี่ตัวนี้ก็จะเป็น Oil Treatment ทั่วๆไปที่เราเคยเห็นกันนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งอ่าเพื่อนๆจะถามว่าแล้วตัวนี้มันต่างกันยังไง ตัวนี้มันจะเขียนว่า High Mileage ตัวนี้ฮะ High Mileage Oil Treatment Stop Leak นี่สำคัญมันคือตรงแดงๆข้างล่างมันเขียนว่า Stop Leak นะครับ Stop Leak คือ หยุดการรั่วซึมป้องกันการรั่วซึมนั่นเองมันก็คือคุณสมบัติเหมือนกับตัวนี้แต่ที่เพิ่มขึ้นมาคือมันจะช่วยลดการรั่วซึมเช่นน้ำมัน รถของลูกค้าเนี่ยใช้งานไปนานๆน้ำมันเครื่องมีการรั่วซึมตามซีลยางต่างๆนะครับ <coughs> ตัวนี้ มันจะเข้าไปเพื่อให้หยุดการรั่วซึมคือรอยรั่วเล็กๆน้อยๆนะครับรอยน้ำมันซึมนะแต่ถ้ารั่วถึงกับหยดลงพื้นเลยอันนั้นก็ตอบตามตรงว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะไปหยุดได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีการรั่วซึมเล็กๆน้อยๆอันนี้ช่วยเหลือได้นะครับแก้ไขได้ช่วยได้ ทีนี้ ลูกค้าก็จะถามว่าเพื่อนๆก็จะถามว่าแล้วมันจะไปแก้ไขได้ยังไงมันจะไปหยุดการรั่วซึมได้ยังไง หลักการของมันก็คือมันจะมีสารที่เข้าไปเพิ่มฟิล์มน้ำมันนะครับให้หนาขึ้น อันดับหนึ่งเพื่อไม่ให้น้ำมันเนี่ยเล็ดลอดออกมาทางช่องเล็กๆของซีลยางต่างๆได้และที่สำคัญตัวนี้มันจะมีสารที่เข้าไปทำให้ซีลยางที่มันแข็งเพราะว่าส่วนใหญ่รถเราเวลาเราใช้งานไปนานๆเครื่องยนต์เกิดความร้อนซีลยางต่างๆมันเป็นยางนะครับมันเป็นยางมันก็จะเกิดการแข็งตัวเมื่อซีลแข็งตัวมันก็จะไม่ค่อย รัดกับตัว ชิ้นส่วนต่างๆนี้น้ำมันก็สามารถเล็ดลอดออกมาได้หรือซีลมันแข็งแล้วเนี่ย ทีนี้พอเป็นตัวนี้ มันมีสารที่เข้าไปทำให้ซีลพวกนั้นน่ะนิ่มลงนะครับซีลยางต่างๆเนี่ยนิ่มลงจากซีลที่แข็งตัวนะครับทำให้ซีลนิ่มลง ซีลโอลิงต่างๆมีความนิ่มมีการให้ตัวได้มันก็เลย ป้องกันการรั่วซึมได้ นี่ครับ ป้องกันการรั่วซึมได้นะครับไม่ให้น้ำมันรั่ว นะครับซีลยางต่างๆสามารถกักน้ำมันได้น้ำมันก็จะไม่รั่วออกมาแต่ต้องบอกก่อนนะต้องพูดกันตามตรงว่ารั่วเล็กๆน้อยๆรอยซึมเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ารั่วระดับหยดพื้นเลยหรือ น้ำมันหายเป็นลิตรๆแบบนี้มันก็ช่วยไม่ได้อยู่แล้วนะครับ มันก็ช่วยไม่ได้ขนาดนั้น นี่ฮะ อันนี้ท่านใดสนใจก็ มาดูได้นะครับที่ร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้ครับแต่ต้องบอกก่อนยอมรับตามตรงอันนี้แพงกว่าแพงกว่าตัวนี้ นะครับ นี่นะครับตัวนี้ก็จะมีเป็นบางร้านที่เอามาขายนะอย่างผมก็เอามาลงแล้วนะครับเพราะมีลูกค้าถามเยอะอันนี้ลงมาสักพักหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับวันนี้ก็เลยหยิบมาให้ดูเพราะมีลูกค้าผมจะวางไว้ ที่ร้านเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนชั้นอยู่ชั้นบนนะครับชั้นวางของชั้นบนลูกค้าก็จะถามว่ามันคืออะไรแล้วมันต่างกันยังไง วันนี้ก็เลย เอามาทำเป็นคลิปให้ดูเลยนะครับเผื่อท่านใดสนใจก็ลองสอบถามเข้ามาได้ นี่ฮะหัวเชื้อของ STP นะครับหัวเชื้อน้ำมันเครื่อง STP นะครับเรามีจำหน่ายทั้งสองตัวนะมีตัวธรรมดาแล้วก็ตัวหยุดการรั่วซึมหรือ Stop Leak นั่นเองท่านใดสนใจนะครับย้ำเบอร์โทรย้ำย้ำช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือ ไอ ดี ไลน์ ก็เมมเบอร์ได้เลยฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หก สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง หรือจะเป็นทางหน้าเพจ Facebook นะครับก็เข้าไปที่ Facebook แล้วก็พิมพ์คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทองขึ้นแน่นอนครับหรือจะเป็นในช่องทางของ YouTube นะครับก็รบกวนเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปดีๆนะครับเราก็จะมากันสัปดาห์ละหนึ่งคลิป แล้วก็ในช่องทางของ TikTok เราก็มีนะครับ search คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์เช่นกัน YouTube ก็ชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์ ทาง Shopee ท่านใดที่จะเข้าไปดูสินค้าไปช็อปสินค้าต่างๆนะครับในช่องทางของ Shopee นะครับเราขาย Shopee ช่องทางเดียวนะช่องทางอื่นไม่มีนอกจาก Shopee ก็จะมี TikTok มีแค่นั้นช่องทางอื่นไม่มีแล้วนะครับในช่องทางของออนไลน์ หรือจะทักเข้ามาหน้าเพจก็ยินดีครับหน้าเพจ Facebook นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ก็ยินดี สำหรับช่องทาง Shopee ก็ไป search ได้เลยชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทองถ้าให้ชัวร์ก็พิมพ์คำว่าชัยวัฒน์อะไหล่ยนต์บางบัวทองมันก็จะขึ้นเลยนะครับ ท่านใดสนใจอะไหล่รถยนต์นะครับ ก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ